พาไปดูหนุ่มแน็คชาลีเขาทำงานบ้านกันหน่อย ระดับแน็คชาลีทำงานบ้านบอกเลยว่ามันไม่ธรรมดา ไปติดตามกันค่ะกับช่วง
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
ขึ้นชื่อว่างานตากผ้าเก็บผ้าโอ้ยได้ยินก็เหนื่อยแล้วบอกเลยเจอลีลาตาแน็คชาลีกับการเก็บผ้าเข้าไปอ้าวโหยมีอันสลบ เนี่ยก็เป็นคนอย่างเงี้ยแน็กเก็บเสร็จควรพบแพทย์นะคะดันเป็นห่วงกลัวคอจะหักโอ้ยน้อ ทำไปได้หัวจะปวดเหนื่อยปะพ่อถามจริง
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา
เป็นยังไงบ้างคือเก็บผ้าอย่างเดียวมันไม่เหนื่อยพอใช่ไหมต้องกระโดดด้วยนะคะแต่ถือว่าเป็นลีลาแล้วกันนะคะในการทำงานบ้านแล้วกันคุณผู้ชม